ดูผมเก่งนะ
ขอจุ๊บหน่อยนะ
<laughs> พี่เอาจริงอ่ะหุยแค่แบบแค่เข้าไปมันก็เสียวแล้วอ่ะ เชี่ย
น้องกัดไหมอะ ขอได้ไหมคะ ขอหน่อยได้ไหมขอได้ไหมคะก็ไม่ให้หัว โอ้พี่ขอนะ อุ้ย ให้เลยเหรอน่ารักมากเลยอะ อันที่หนึ่งเยี่ยมชนะกิ้ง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 
อ่ะพี่ผมให้อันหนึ่งเฮ้ย
อะไร
ปากกา
ฮะ
เซนต้องให้อาหารยีราฟโดยไม่ใช้มือ
ปากคาบเลยแล้วกันมือมันธรรมดาเกินไปเนาะ ขนลุก
ตัวอะไรนะคะ
เอาไปทางไหนอะ
ชอบไหมคะ
ใครที่ได้ปากกาจะได้เข้าไปเล่นกับน้องเสือขาว
ไปค่ะพี่ห้าม
เอาแล้วผมเข้าได้ปะ
อยู่กับลิงไงเซนอะ
น่ารักมากเลยอ่ะมันลูกแมวเลยอ่ะ สนุกมากเลยน้องเสือน่ารักมากอันนี้จริงๆถ้าคราวหน้ามาเข้าไปดูดีมากน่ารักมาก
อดได้เลยเขาเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนวะ
เธอเล่นเกี่ยวกับลิงอีก็สวบ
ทีมงานเขาก็ช่างเลือกเนาะ
อุ้ยตัวใหญ่มากอะตัวอะไรวะ
ไลก้าไงพี่
ไลเกอร์ป่ะมึง
ไลเกอร์ไลก้ามันกล้อง
<laughs> ไลเกอร์คือ
tiger ผสมกับเสือเอ้ย
มึงมันกันเดียวกัน
เสือผสมกับสิงโตออกมาเป็นไลเกอร์
นี่มึงคิดเองวะเนี่ย
ไม่ได้คิดเองก็ tiger ผสมกับ lion รวมกันเป็นอะไร
ไลเกอร์
ไลเกอร์
เออ make sense
tiger เยเย่ปาจูเก้กับ lion อะ
เฮ้ยมึงกูรู้
คิดว่าไม่รู้ไงพี่เห็นปากกาปะ
อะไรนะ
ปากกานั่นไง
ในกรงเนี่ยนะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาพี่เอาไหมเอา
ไม่เป็นไรไม่อยากเล่นกับเสือไม่ใช่เหรอกูเล่นแล้วกูโอเค
ผมให้เลยอันเนี้ย
เซนต้องเข้าไปเอามาจากมือไลเกอร์
ได้ผมจะเข้าไปเอา
เซนมึงลองคิดดูนะเว้ย หมับทีนึง
เสียงแบบ
ขาวหน้าหนึ่งแน่
เสียงกรุบกรับกรุบกรับอะ
<laughs> เชื่อพี่เดี๋ยวยอดวิวเกินล้านแน่นอนไปทำเพื่อ S19 หน่อยไปโชว์พี่
ทำไมเกินล้านอะ
เอ้ามึงตายไงเหรอเลยมีกาดหรอกเขาดูเชื่องมากเลยดูดิเล่นกับมันไม่ต่างจากที่เล่นเมื่อกี้เลยอะ
โอ้โหดูตัวไม่ต่างกันยังไงวะ
ไปเพราะคนเก่งเพราะคนเก่งไปเลยกูอยู่ข้างนอกอะไม่เข้านะ
พี่เข้าไปกับผมปะ เข้าไปยืนให้กำลังใจก็ได้ตื่นเต้นวะอยู่ข้างนอกแม่ง
มึงตัวมันใหญ่มากอะ
ว่าตัวใหญ่เข้ามาแม่งใหญ่กว่าเดิมอีกว่ะ
ขอนั่งรอตรงนี้แล้วกันนะคะ
อันนี้เขาเข้าไปหยิบได้เลยนะพี่ เฮ้ย เฮ้ยสั่นสั่น ได้มาแล้วครับผม
เซนเข้าไปหยิบมันไม่พอ
เขาทำอะไรอีกอะ
เซนต้องถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปเลยเหรอพี่เมื่อกี้ผมหยิบมันก็สั่นเลยสั่นขนาดนี้แล้วนะฝั่งไหน
เซนสู้นะลูก
ไม่เป็นไรอยู่ข้างหลัง
โอ้เขมือบเขมือบ
โอ้มันโคตรใหญ่อะ อุ้ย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 พี่ไม่พอไม่เอาอะมันเขาไม่อยู่นิ่งให้ผมกอดเลยอะ
เฮ้ย
ไม่พอ นั่งเลยเหรอ ดูผมเก่งอะ เอาดี <laughs> พี่เอาจริงอ่ะโอ้ยแค่แบบแค่เข้าไปมันก็เสียวแล้วอ่ะ เชี่ย เอามาได้ไงวะเนี่ยนี่ครับผมทำได้พี่แอมมาทำไม่ได้หรอกน่ารักอยู่นะผมจับเลย
ได้เลยครับ
โอเคอะพอนะ <laughs> พอนะจับแค่นี้
มาตรงนี้ ก้าวขาเข้ามาอยู่ข้างหน้าพี่ นั่งลง นั่งลง
นั่งเลยเหรอ
ใช่
จริงน้ำหนักเลยเหรอ
นั่งเลย
เฮ้ยตัวมันแข็งอ่ะเฮ้ยตัวมันแข็งจริงมีชื่อไหมพี่ตัวนี้
ไหมไทย
ไหมไทย <sighs> เนี่ยครับผมรางวัลของผู้ชนะผู้ชนะก็คือผมไม่ใช่พี่แอมเข้าใจนะ Hello Hello
Hello
3 อันผู้ชนะเดี๋ยวบทลงโทษของพี่แอมเป็นไงไปดูกัน
ป่ะ
นี่แหละครับคือบทลงโทษของไอ้พวกขี้แพ้
ชั่ว
จูบเลย
เอาแบบหอมแก้มเฉยๆได้ปะ
ไม่ได้จูบไปเลย
โอ้ยไม่กล้าให้มันหอมแก้มได้ป่ะนี่มันจริงๆ
ตัวข้างหลังจะมาแดก
โอ้ยไม่เอาอ่ะโอ้ยอันนี้จริงๆอ่ะไม่เอาอ่ะ ขอจุ๊บหน่อยนะ โดนแล้วโดนแล้ว ฉันปิดรายการกลับบ้าน
จบกันไปแล้วครับสำหรับ 1 วันที่หัวหิน Safari and Adventure Park นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับสัตว์มากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นขี่หลังเสือเล่นกับลิงจระเข้ก็มาแล้ว <laughs> เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับผมพี่ยามรู้สึกไงบ้างครับ
ครบทุกอย่างแล้ว ส่วนตัวพี่แอมเองอะสนุกมากเลยนะเอาจริงๆมันไม่เหมือนสวนสัตว์ที่อื่นที่เคยไปเลยอะจริงนะบรรยากาศมันดีมากเป็นส่วนตัวมากๆเดินไปแล้วพนักงานต้อนรับดีมากมากมากจะมีพี่พนักงานคอยแบบว่านำทัวร์เป็นต่อกรุ๊ปเลยว่าแบบอ๋อเดี๋ยวต่อไปนะคะมีโชว์นู้นโชว์นี้เขาแนะนำดีมากเลยส่วนตัวชอบมาก
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับสำหรับที่นี่
โหเอาพี่แอมจริงๆเลยนะพี่แอมให้10 เต็ม 10เลยค่ะ
สำหรับผมให้10เต็มไปเลยเป็นประสบ
10 นี่คือ10 เต็ม 10อะคะ
10เต็มพันครับผมอ๋อไม่ใช่10เต็ม10ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่นี่และถ้าใครอยากมีประสบการณ์ดีๆแบบผมกับพี่แอมนะครับมากันได้ที่หัวหิน
โอ้ย หัวหินซาฟารีแอนด์แอดเวนเจอร์พาร์ค
Safari and Adventure Park ก่อนจะลากันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา S19 ด้วยนะครับผมขอตัวไปลอดท้องช้างก่อนแล้วกันเป็นความเชื่อดีๆของคนไทยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่แอม
บาย
เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ทาง S19 เรามีบัตรดูหนังมาแจกทั้งหมด 3 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ เพียงเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทางทีมงานจะสุ่มแจกรางวัล และจะประกาศผลในวันที่ 19 กันยายน 2563 @Facebook S19